สวัสดีครับเพื่อนๆยามบ่ายๆวันนี้มาตัดกิ่งตอน น้อยหน่าสับปะรด ตอนแรกว่าจะตัดหมดเลยครับแต่ดูแล้วมันยังไม่ค่อยออกรากเท่าไหร่ครับเลยตัดไป 3-4 กิ่ง หักกิ่งหนึ่งครับโอ้เสียดายเสียดายมาก ครับน้อยหน่าสับปะรด ตอนนี้ขยายพันธุ์อยู่ครับ ครับเล่นต้นใหญ่เลยครับ ครับก่อนที่เราจะตัดเราต้องควนกันครับควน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 ทิ้งไว้ ตัวนี้จะไปใส่ ถุงดำใหญ่เลยครับไม่ได้ก็ใส่นั่นนะครับตะกร้าครับ ก็ทำให้หลายไซส์ครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ก็ มีออเดอร์อยู่ครับ ตามราคาครับต้นเล็กก็ อยู่ประมาณต้นละ80ไซส์ใหญ่ก็200 300แล้วแต่ครับ นี่ครับวันนี้ตัดไปหลายกิ่งครับเนี่ยตามูตัวนี้ อร่อยมากเลยครับดูใบเขา อันนี้ก็ตามูครับ ตัวนี้เป็นฝ้ายเขียวเกษตรครับ นี่ครับ ลูกใหญ่มากนี่ครับฝ้ายเขียวเกษตรตัวนี้ ก็ทาบไว้หลายกิ่งครับ ครับเมื่อเช้าเพิ่มทาบกิ่งนี้ครับเนี่ยตัวนี้เพิ่มทาบครับ นี่ครับฝ้ายเขียวเกษตร สองต้น แต่รู้สึกว่าหน่วยเขาจะไอ้ลูกเขาจะ ไม่ค่อยคล้ายกัน แล้วก็มีเพชรปากช่องทำไว้หลายกิ่งครับ โอเคครับวันนี้ตัดไป 3-4 กิ่งครับหักไปกิ่งหนึ่ง เป็นความใจร้อนของเราครับ บางทีเราด่วน เลยหัก ต้นเขายังไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ได้ลองดีๆครับเนี่ยครับ จริงๆต้องไว้ประมาณที่ผมรู้มาครับไว้ประมาณนี้นะครับ 3-4 เดือนนะครับให้รากเขาเต็มถุงนี่ครับ นี่ครับนี่จะออกรากครับแต่ว่า ใจร้อนครับเนี่ยเราตัดมาปุ๊บ เราต้องดามครับเพราะว่ากิ่งเขายัง เนี่ยต้นตอเขาก็กิ่งเขายังไม่ประสานกันดีต้องดามไว้ก่อน ต้องประคบประหงมเหมือนไข่ในหินครับ เมื่อกี้ผมตัดผมยังไม่ได้ดามครับผมยกเนี่ยหักตรงข้อต่อเลยครับโอ้โหเสียดายมากครับ ครับลองดูก่อนครับ4ต้น มีฝ้ายเขียวเกษตรต้นหนึ่งตามูต้นหนึ่งแล้วก็สับปะรด2ต้น โอเคครับต้องรีบไปปลูกก่อนนะครับสวัสดีครับ